ข่าวด่วนครับทุกคน วงเมนทอลนะครับ เจ้าของเพลงบุษบา เผยความรู้สึกถึงน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง แบบนี้
ผมต้องบอกว่าดีใจมากนะครับ เพราะเพลงใต้มันน้อยมากที่วงหมอลำเอาไปเล่น คือสำหรับผมเองอ่ะผมว่าใจผมฟูมาก ความเป็นศิลปินของภาคอีสาน แล้วเอาเพลงใต้เราไปร้องเนี่ย มันกลับกลายเป็นว่าเป็นส่วนตัวช่วยแล้วก็เติมเต็มเพลงใต้ให้กลุ่มหมอลำคนภาคอีสานได้ฟัง จากเมื่อก่อนเพลงภาคอีสานเขาดังมากในทางใต้นะครับกลบศิลปินใต้ไปเลย ตอนนี้มันเริ่มปลุกกระแสขึ้นมาอีกครั้งที่ดีใจมากเลยพอเพลงใต้เพลงนี้ดังแล้วมันมาตอบโจทย์กับคนภาคกลางภาคเหนือภาคอีสาน ซึ่งมันเหมือนว่าเราปลุกไฟให้กับเพลงใต้อะศิลปินทุกคนนักร้องทุกคนกลับมามีไฟอีกครั้งหนึ่งที่จะทำงาน กลุ่มศิลปินพี่ๆวงดนตรีต่างๆ เอาไปใช้ร้องเพื่อทำมาหากินร้อง cover มันเหมือนว่าสิ่งที่เราเสนอออกไป แล้วก็สิ่งที่น้องโยลักลั่นเป็นคนเขียนมันไปตอบโจทย์ความรู้สึกความต้องการของกลุ่มคนทุกเพศทุกวัย ผมว่ามันไม่มีอะไรจะสุดไปมากกว่านี้สำหรับผมแล้วอะ
ได้ฟังไปแล้วใช่ไหมครับทุกคนสำหรับทางด้านเจ้าของเพลงบุษบาครับที่ได้ออกมานะครับภูมิใจครับทุกคนแล้วก็ใจฟูที่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับได้นำเพลงของตัวเองเนี่ยมาร้องบนเวทีหมอลำนั่นเองครับเรียกได้ว่าตอนนี้นะครับต้องขอแสดงความยินดีกับวงเมนทัลก่อนก็เลยก็แล้วกันครับซึ่งตอนนี้นะครับยอดวิวครับทุกคน129 ล้านวิวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นเพลงชาตินะครับของวัยรุ่นแล้วก็เป็นเพลงชาติของเด็กๆเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนน้องเนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งกระบอกเสียงนะครับที่น้องนำเพลงนี้ไปร้องนะครับแล้วก็ทำให้วงการหมอลำเนี่ยได้มารู้จักเพลงนี้มากยิ่งขึ้นนั่นเองครับทุกคนเพราะว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับเวลาที่น้องไปร้องคอนเสิร์ตต่างๆครับกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับทุกคนอย่างที่บอกว่าคนไปดูน้องเนี่ยเรือนหมื่นเกือบทุกงานเลยทีเดียวครับคนก็จะไปค้นหาต้นฉบับแล้วนะพ่อแม่ FC แฟนคลับว่าเพลงนี้เนี่ยเป็นเพลงของใครนะครับและตอนนี้ครับทุกคนก็ถือได้ว่าเราได้ฟังนะครับเจ้าของเพลงเนี่ยพูดถึงน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงผ่านรายการดังแล้วก็รู้สึกว่าดีใจแล้วก็ภูมิใจเหมือนกันครับที่ทางด้านวงเมนทอลเนี่ยรู้จักน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงด้วยเหมือนกันนั่นเองครับทุกคนสำหรับอุ๋งอิ๋งครับทุกคนไม่ว่าน้องจะหยิบเพลงไหนนะครับมาร้องบนเวทีเนี่ยเรียกได้ว่าเพลงนั้นก็กลายเป็นกระแสก็กลายเป็นไวรัลกันเลยทีเดียวครับทั่วประเทศเนาะต้องบอกแบบนี้ครับทุกคนว่า น้องไม่มีขีดจำกัดเลยในเรื่องของค่ายเพลงต่างๆสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วก็พ่อโจเนาะพ่อโจก็เป็นอีกคนนึงครับทุกคนที่ตามใจลูกสาวแบบสุดๆเลยนะไม่ว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงจะร้องเพลงไหนนะครับพ่อโจเนี่ยก็โอ้โหหยิบยื่นโอกาสให้กับน้องทุกๆเพลงเลยทีเดียวนะครับตามใจลูกสาวแบบสุดๆขอแค่เพลงนั้นเนี่ยอุ๋งอิ๋งชอบแล้วก็เป็นกระแสและอีกหนึ่งสิ่งเลยครับทุกคนที่ต้องขอชื่นชมอุ๋งอิ๋งนั่นก็คือน้องเนี่ยเป็นคนที่ขยันแกะเพลงมากๆไม่ว่าจะเป็นเพลงใหม่ที่เป็นกระแสนะครับอุ๋งอิ๋งเนี่ยจะรีบแกะทันทีเลยเพื่อที่จะนำไปร้องบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปเสิร์ฟแฟนๆให้แฟนๆเนี่ยได้รับฟังกันนั่นเองครับอย่างที่บอกว่าสคริปต์ของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆครับทุกคนเพราะว่าหนึ่งเลยครับทุกคนพ่อโจเนี่ยก็ให้อิสระเต็มที่ในการร้องเพลงของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนนี่คือ เขาเรียกว่าอะไรเป็นเมสเสจของพ่อเนาะที่ส่งผ่านถึงลูกว่าอุ๋งอิ๋ง อยากจะทำอะไรอยากจะร้องเพลงไหนร้องให้เต็มที่เลยลูกนะครับทุกคนแล้ววันนี้พอน้องเอามาร้องครับทุกคนจนกลายเป็นว่าเป็นกระแสแทบจะทุกเพลงเลยทีเดียวครับเป็นเพลงใต้นะครับและพี่ๆทีมงานเนี่ยเขาก็บอกว่าโหดีใจมากๆเลยครับที่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยนำเพลงของเขาไปร้องเนาะเพราะว่าหนึ่งเลยครับกระแสของเพลงภาคใต้เนี่ยตอนแรกนะทุกคนก็เริ่มห่างหายไปแล้วแต่ตอนนี้ครับทุกคนก็เริ่มดีขึ้นนะครับทุกคนเพราะว่าอะไรเพราะว่าหนึ่งเลยก็คือ เพลงภาคใต้เนี่ยถูกคนอีสานนำมาร้องเยอะตอนนี้ก็ทำให้เขาเนี่ยมีเขาเรียกว่าอะไรมีกำลังใจเนาะในการทำงานแล้วก็ในการสร้างสรรค์ผลงานมากยิ่งขึ้นเนื่องจากว่าคนอีสานเนี่ยเอาเพลงของเขาเนี่ยมาร้องเยอะมากมายนั่นเองครับทุกคนเมื่อก่อนนะครับเพลงหมอลำเพลงลูกทุ่งเนี่ยจะถูกนำไปร้องเยอะมากนะครับที่ภาคใต้ก็คือเพลงอีสานจะถูกนำไปร้องเยอะมากในภาคใต้แต่ทุกวันนี้นะครับเพลงของภาคใต้เนี่ยครับทุกคนก็เป็นที่นิยมเช่นเดียวกันนะก็ถูกคนอีสานเนี่ยนำมาร้องเยอะแยะมากมายเช่นเดียวกันครับอย่างเพลง บุษบานี้เลยนะครับทุกคนก็ถือว่าปังแบบสุดๆโดยเฉพาะที่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนำมาร้องเนี่ยก็ถือได้ว่ากลายเป็นกระแสกลายเป็นไวรัลแบบสุดๆเลยทีเดียวครับทุกคนก็ต้องขอชื่นชมจริงๆนะครับที่ศิลปินดังอย่างวงเมนทอลเนาะเจ้าของเพลง129ล้านเนี่ยโอ้โหมาแบบว่ามาพูดถึงน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงผ่านรายการดังและพี่เขารู้จักน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเป็นอย่างดีด้วยนั่นเองครับทุกคนกระแสของน้องไปถึงภาคเหนือภาคใต้แล้วเนาะอย่างที่สาหร่ายเท่าแก่น้อยเนี่ยได้มีการซาวเสียงว่าอยากจะให้น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงไปที่ภาคไหนมากที่สุดตอนนี้ มีภาคเหนือแล้วก็ภาคใต้นะครับอยากเจอน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมากๆเลยบางคนก็บอกว่าเตรียมแล้วนะงานเลี้ยงบริษัทเนี่ยปีหน้าเนี่ยหรือว่าปีอีกปีถัดไปเนี่ยเตรียมโหวตรายชื่อน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงในบริษัทแล้วนะเพื่อที่จะให้น้องเนี่ยครับทุกคนเข้ามาแสดงที่บริษัทนะครับและล่าสุดเลยครับทุกคน บริษัทดังอย่างบริษัท Pandora เนาะที่ได้มีการแบบว่าอยากให้น้องเนี่ยไปเล่นมินิคอนเสิร์ตที่งานเลี้ยงบริษัทนั่นเองครับทุกคนอันนั้นก็อยู่ทางภาคเหนือเหมือนกันครับอุ๋งอิ๋งก็ถือว่าดังไปทั่วทุกภูมิภาคจริงๆครับทุกคนเนาะแฟนๆเนี่ยรู้จักน้องทั่วประเทศเลยทีเดียวครับทุกคนเนาะก็ต้องขอส่งกำลังใจครับไปให้น้องด้วยอย่างที่บอกว่าความดังของอุ๋งอิ๋งเนี่ยก็ไม่สามารถมาทำอะไรได้เลยนะตอนนี้ก็ยังใช้ชีวิตปกติใช้ชีวิตติดดินบ้านๆเหมือนเดิมนั่นเองครับวันนี้โอ้โห ศิลปินทั่วฟ้าเมืองไทยเนี่ยก็ชื่นชมในผลงานน้องนะครับส่วนน้องเอาเพลงไหนมาร้องเนี่ยครับทุกคนศิลปินก็ชื่นชมในตัวน้องเช่นเดียวกันนะครับนี่คือสิ่งที่ FC แฟนคลับภูมิใจมากที่สุดนะครับและอุ๋งอิ๋งเป็นคนที่รักแฟนคลับมากๆนะครับและก็เชื่อว่ากระแสของน้องเนี่ยก็จะมีแต่ความแรงเท่าทวีคูณเลยทีเดียวครับทุกคนเนาะหลังจากที่ FC แฟนคลับเนี่ยช่วยกันดันช่วยกันแชร์นะครับทุกคนให้เพลงของน้องเนี่ยติดกระแสอย่างเช่นสาวสำน้อยคอยฮักแบบนี้ครับทุกคนตอนนี้ฮิตไปทั่วบ้านทั่วเมืองแล้วจริงๆนะครับทุกคน ยินดีกับน้องมากมายจริงๆนะครับ วันนี้ขอบคุณรายการดังครับทุกคนที่ได้มีการนำเสนอข่าวของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนกับเพลงบุษบาเนาะซึ่งตอนนี้เพลงบุษบาเนี่ยก็โอ้โหยังไม่ได้จมไม่ได้หายไปไหนนะครับตอนนี้ก็ยังถูกขอมากๆในหลายๆเรดิโอและในหลายๆเรดิโอตอนนี้ก็ยังติดชาร์ตอยู่นะครับทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วครับทุกคนอุ๋งอิ๋งอ่ะนำเพลงของพี่เขามาร้องเนี่ยก็ทำให้แบบเพิ่มยอดวิวเนาะให้คนอีสานเนี่ยมาฟังเพลงภาคใต้มากยิ่งขึ้น ส่วนคนภาคใต้ก็เปิดเพลงอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับเพื่อที่จะให้เพลงของน้องเนี่ยครับทุกคนนะเป็นกระแสกลายเป็นไวรัลมากยิ่งขึ้นในภาคใต้นั่นเองครับแล้วก็ศิลปินทั่วฟ้าเมืองไทยนะครับแห่นำแผ่นเสียงน้องไปเล่นเยอะมากๆเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นพี่ยิ่งยงยอดบัวงามนะครับพี่หญิงลีศรีชุมพลนะครับคุณบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับคุณนุ้ยสุจิราดาราศิลปินชื่อดังนะครับรวมถึง คุณลำไยไหทองคำด้วยศิลปินชื่อดังและก็อีกหลากหลายท่านมากๆแฟนของคุณก้องห้วยไร่นะครับก็นำเพลงสาวสำน้อยคอยฮักเนี่ยไปเล่นเช่นเดียวกันครับทุกคนก็ถือว่าปังแบบสุดๆนะและรวมถึงว่าวันนี้เนี่ยเราได้เห็นแล้วนะว่าศิลปินบุษบาเนี่ยพูดถึงน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแบบนี้ก็รู้สึกภูมิใจและก็ดีใจกับน้องมากๆนั่นเองสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับสำหรับคลิปนี้ครับทุกคนพ่อแม่ได้ฟังข่าวนี้แล้วรู้สึกยังไงบ้างคอมเมนต์มาหน่อยนะครับเรียกได้ว่านะครับทุกคนใครที่ยังไม่ได้กดติดตามอุ้มอิ้มฝากกดติดตามด้วยฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆนะครับ